Transformer Moment Meet the Eye กาแฟสักแก้ว <laughs> จะหมดแล้ว สำหรับคืนวันเสาร์แหงนแสนเหงา นะครับก็สำหรับ Earthrise นะฮะ แหมจริง นิ่งๆกับมันไปนานเลยสำหรับ Earthrise นะเพราะว่ามันไม่ได้เมกะตรอน วันนี้ได้เมกะตรอนมาละแล้วที่เก็บเฉพาะ Earthrise ไม่ค่อยได้เก็บกี่ตัว มีแต่ว่าได้ตอนนั้นได้มาคือOptimus กับ Starscream นะน่าจะคุณสั่งคุณเดชมั้งแต่ว่าไอ้เนี่ย ลืมไปเลย ไม่ได้หาไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่มั้ง แต่ว่าบ้านเราไม่มีนะไม่เข้ามานะพี่ไม่แน่พี่ว่าไม่เห็นนะ เห็นตัว Transform Optimus Prime มาในลายของ Kingdom เปลี่ยนกล่องใหม่กล่อง Kingdom แต่ว่าตัวนี้แหละนะตัวนี้พี่แกะมันออกมาแล้วแล้วก็เก็บใส่ถุงซิปอะไรแบบเรียกว่าสะดวกเล่นนะแล้วแต่คุณนะคุณเปิดออกมาแล้วเอากล่องทิ้งแล้วแต่พี่จะเก็บมันกลับเข้ามาในกล่องนะครับแต่ว่าต้องตัดไอ้พวก ลวดพวกเอ็นอะไรที่มัดมา <laughs> ดูทรมานไงไม่รู้ นะฮะหนึ่งคนหนึ่งไลค์ศูนย์ไลค์แวบไปแวบมานะก็แกะมาดูแกะเช็คแล้วกันคือไม่ได้แปลงร่างนะแปลงร่างก็ต้องศึกษาขั้นตอนแต่ว่าจับมาดูขยับนู่นนี่นั่นหน่อยๆ สไตล์ action figure ดูความงามกันเท่านั้นแหละ นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยทำคลิปรีวิวแต่ละคลิปเนี่ยยากนะ Transformer คือพี่ต้องเปิดกล่องมาแล้วก็แปลงร่างมันเป็นรูปพาหนะนะครับจากนั้นพอมาทำคลิปก็กลับให้เป็นหุ่นอะไรเงี้ย บางคลิปก็มึนกันนะผิดถูกๆเหมือนกัน นะก็ไม่ใช่เซียนอะไรแต่ชอบนะครับ ชอบนะเพราะว่า Transformer เนี่ยชอบมาตั้งแต่สมัย ยังเยาว์ละดูกล่องนี้ก่อนนะเผื่อใครสนใจก็น่าจะหาได้นะ ในกลุ่มซื้อขายของทั่วไปตอนนี้มันลงก็ไม่แพง นี่ได้มา700นะ700บาทรวมส่งด้วยมั้ง นะครับกล่องก็เป็นเนี่ยได้คำตอบแล้วแต่ว่ากล่องมันต่างกันตรงไหนอันนี้เวอร์ชันขายในญี่ปุ่นเขาจะปิดสกอตเทป เนี่ยตรงนี้อันนี้ของอเมริกา หรือว่าที่ Hasbro นั่นเอง คือเขาจะปิดสกอตเทป Hasbro ตรงนั้นมี Hasbro นะครับขายที่ญี่ปุ่นก็จะมีแค่ Takara Tomy นะครับแปะสติ๊กเกอร์ต่างกันแค่นี้เอง นะครับปิดสติ๊กเกอร์แปะทับนะครับข้างกล่อง เนี่ย อันนี้ไม่มีนะฮะก็ อย่างตัวนี้มันจะมี Hasbro นะครับอันนี้ก็ปิดสติ๊กเกอร์ ทับคำว่า Hasbro เข้าไปนะครับก็เป็น ER13 ภาษาญี่ปุ่นนะ ครับแล้วก็ภาค Earthrise ก็คือมาที่โลกมนุษย์นะครับ จาก Cybertron นะตัวละครต่างๆนานามากมายมหาศาล นะครับ Soundwave Shockwave นะฮะ Optimus Prime ยานอะไรวะยานเอิร์ธอะ <laughs> ลืม นะครับเมื่อก่อนรีวิวทีมีทั้งเซียน Transformer เดี๋ยวนี้คงน่าหลับไปหมดละ นะก็ดูดีทีเดียวนะเป็นรถถัง 21 ขั้นตอนนะครับแปะสติ๊กเกอร์ทับเป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับเดี๋ยวของทั่วไปดิเขาก็จะเป็น ภาษาอังกฤษนะของ Hasbro แต่ว่าตัวนี้มันมากับ trailer ด้วยไงมันก็เลยกล่องใหญ่ราคาก็สูงด้วยนะ แต่ก็น่าจะมีตัวที่ไม่มี trailer มาขายบ้างไม่รู้ไม่เห็นนะ ครับคือพี่ก็เฉยๆกับไอ้รถพ่วงมันเนี่ยที่พ่วงอะแต่ก็อยากได้ Optimus ก็จัดมาละกล่องแข็งไหมกล่องแข็งแรงนะกล่องนี้ราคาสูงด้วยพันกว่าบาทพันเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้กล่องจะนิ่มๆหน่อยนะอันนี้แบบ ดูแล้วน่าจะเป็นคลาสเดียวกันนะกับ Starscream ใช่แล้วเท่ากันเป๊ะเลย คลาสซิ่งก็ไม่รู้อะไรคลาสไม่ไง นะครับสภาพกล่องที่ได้มาก็ไม่ถึงกับยับเยินนะแต่ก็มีบุบๆอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆโอเคนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่ โอเคนะแกะกันละ นะครับเดี๋ยวกรีดสกอตเทปตรงนี้ ไม่มีใครดูก็ไปดูเองครับ <laughs> กรีดสกอตเทปก่อน ออกมาใกล้ๆหน่อยนะจะได้ ฉีกสวยๆหน่อยเก็บกล่องด้วย หมาเห่าอะไรวะ เลยมานิดนึง โอเค <laughs> ได้ นะครับกรีดสกอตเทปก็ ได้อยู่ นะครับก็กรีดสกอตเทปนี่นะสองอันแล้วก็ดึงออกมา ช้าหน่อยก็ตาไม่ค่อยดี <laughs> นะครับก็ เปิดมาได้ละ ทางด้านนี้นะครับ รู้สึกรุ่นนี้จะมีลูกเล่นดูอะไรด้วยใช่ไหมจำได้ เนี่ยฉากหลังนะครับ แล้วก็มีตัว figure แล้วก็มีคู่มือการแปลงร่างนะ หมดละ นะครับ20กว่าขั้นตอน20เท่าไหร่วะ10 12 19 21ก็มีไอ้นี่ นี่นะEarthrise ปิดทับอะไรไปก็ไม่รู้ รู้สึกว่าของ Hasbro จะไม่ปิดนะ ไม่รู้ปิดทับอะไร นะครับ Earthrise for Cybertron 21 ขั้นตอนนะ หรือว่าจะไม่มีนะ คือ กล่องสองกล่องนั้นที่มามันจะมีที่เอาไว้ส่อง นะครับ ก็ไม่มีก็ไม่มี ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอก นะครับหรืออยู่ตรงไหนวะ ไม่มีนะ คงจะตัดทิ้งไปนะไอ้ลูกเล่นแบบนั้นนะครับก็ ไม่มีเชื่อช่างแม่ง <laughs> นะฮะ หรือมันแปะไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ มีป่าวะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ ฟิล์มสีแดงๆเอาไว้ส่องอะไรเนี่ยนะฮะก็ช่างเถอะ หรือว่าพี่หาไม่เจอวะอยู่ตรงไหนไม่รู้ โอเคนะ แต่ตัวใหญ่ใจความที่เราสนใจคือตัว figure เรียก figure ดีกว่า นะครับมีอันนี้เหมือนกับอันนี้คือตัวที่เป็นไอ้ กระบอกปืนใหญ่นี่แล้วก็ตัว fig แล้วก็ปืนติดแขนนะครับเดี๋ยวลองดูขอตัดเอ็นออกเลย ตัดก็ทิ้งไปเลยให้เอ็นไอ้แบบนี้มาใช้ใหม่ไม่ได้นะ ไม่หลุดไม่หลุดหลุดละ ก็ไม่เข้าใจว่า <laughs> ทำไมมันต้อง ติดแน่นหนาอะไรขนาดนี้ไม่ให้ออกมาง่ายๆหน่อย นะครับ โอ้โห ยังไม่ออก release โอ้ว้าว โอเค หลุด เดี๋ยวนะฮะ ก็นี่นะมีปืนกับ นี่ ก็แบตเตอรี่จะหมดแล้วขอโชว์แค่นี้แล้วกัน นะครับก็ออกมาจาก แพ็กเกจก็โอ้โหเขาต่อแน่นๆเลยนะ เมกะทรอน นะครับก็ตรงคอดีกว่าตัวซีกนะเพราะว่า ตัวนั้นแบบเปิดออกมาไม่ค่อยสวยตัวนี้เงยหน้าดีเลย นะครับสำหรับจุดขยับตรง การเงยนะ ก็แน่นหนาเชียว นะครับ ก็ดูผอมบางดูแล้วตัวผอมกว่า ตัวซีกนะผอมกว่า นะครับ งอดิ อ๋อนี่อ๋อทางนี้ ชึบชึบ มือ นี่งอคองอศอกนิด ครับงอเข่าได้ หนึ่งคนหนึ่งไลค์ขอบคุณครับ <laughs> ก็ เรียกว่า งามงามนะ ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ แล้วก็จะมีแบบสัญลักษณ์นี่ Decepticon นะครับมีแบกหน่อย แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียด นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีการไป repaint ด้วยนะก็ repaint เวอร์ชั่นที่ปรากฏตัวใน comic นะเป็นลายพรางลายทหารอะไรก็ โอเคนะฮะถ้าสนใจก็ลองไปหาดูในกลุ่มซื้อขาย Transformer หรือว่า ขายของเล่นทั่วไปนะน่าจะหาได้นะ อันนี้มาหน่อยเพราะว่าเป็น นะครับตัวนี้นะก็เป็นอาวุธนะครับผมไม่เอาออกแล้วกันแบตจะหมดแล้ว อันนี้นะครับเป็นปืนที่ นะครับภาพจำนะมันจะต้องมีปืนติดที่แขนขวานะครับก็ โอเคได้อยู่ นะครับประมาณนี้นะ ก็ถ้ามีเอฟเฟกก็มาติดนะแล้วแต่เนี่ยเอาไว้สำหรับติด effect part จาก ลาย Transformer หรือว่า Marvel Legends หรืออะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับคุณได้ด้วย โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแบตเตอรี่ เตือนมาแล้วจะหมดละ นะครับสวยงามนะสำหรับตัวนี้ Earthrise Megatron. See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye.